ฮัลโหลพี่แจ็คอีกนานป่ะจะถึง
เอ่อประมาณครึ่งสี่สิบนาทีได้มั้งตอนนี้อยู่ตรงแถวแทมป้าเนี่ย
อ๋อโอเค
ดาวน์ทาวน์
ครับตอนนี้ก็พี่แจ็คก็ถึงแล้วครับ
ดีครับผม
ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะไปทัวร์ดูรถกัน ไปดูกันนะครับนี่ตอนนี้ออกเดินทางแล้ว อ๋อแต่มันยังไม่บอกว่าเมื่อไหร่
ประมาณปลายปีสองพันยี่สิบเอ็ดไม่ก็ยี่สิบสองอ่ะ
โอ้โห สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ก็ปีหน้านี่
ก็ปีหน้าเนี่ยเออ
ใช่
มันสตาร์ทที่สามหมื่นเก้า แล้วพอกูนั่งดูรีวิวใน
โอ้มัน drop ราคาลงให้คนใช้นี่หว่า
เออ
ปกติมันน่าจะห้าหมื่นนะไอ้พวกรถอย่างเงี้ย
แบบตัวท็อปมันก็แบบห้าหมื่นหกหมื่นนี้
อ๋อแต่แต่ตัวตัวถูกมัน
อันนี้ตัว basic คือปั๊บแม่งก็ไอคนใน YouTube เนี่ยมันก็นั่ง compare กันบอกว่า Ford แบบรถกระบะธรรมดาเนี่ย
อ่า
แบบตัว option เต็มมันก็ประมาณหกเจ็ดหมื่นใช่ป่ะ
อันนี้แม่ง
แบบล้ำๆเลย ไอ้นี่ก็หกเจ็ดหมื่นล้ำๆเหมือนกันแบบคือราคาแม่ง compare เท่ากันเลยแต่ไอ้แค่นี้ไฟฟ้าหมดเลย
แต่ไฟฟ้านะ อืมแล้วมันจะทำทรงแบบนั้นเลยเหรอ
แต่ เออมันทำทรงแบบนั้นเลย
ทรงทรงแม่งโคตรเอเลี่ยนเลย ทรงแม่งโหดสัตว์
แล้วกูนั่งดูดูไอ้นั่นเหรอโคตรเก๋าแล้ว สีมันอะปั๊บแม่งไม่ต้องไปกลัว เป็นลงเป็นรอยแม่งสีแม่ง
มันเป็น metallic ใช่ไหมเป็นไอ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 เพราะเห็นเห็นใน
เออ
YouTube อยู่
เออกูดูไอ้เหี้ยถ้ากู
สีด้านๆหน่อยฮะ
สีด้านๆเงินเงินโอ้โหคิดในใจ ไอ้เหี้ยถ้าจะซื้อตอนนี้ไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ยนั่นแม่งออกมา
เสียดายแย่เลยแม่งถูกกันด้วย
เออ ไม่คิดว่าไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยขับนั้นแม่งล้ำอ่ะ แม่งโคตรล้ำเลยด้วย
มันก็น่ารอนะนะดูดิเดี๋ยว เอฟ หนึ่งห้าศูนย์นี่ใช่ไหมเนี่ยฟอร์ด
เออแต่นี่มันตัวแบบพอตัวเก่ามันตอนนี้ก็ราคามันก็ drop
ตอนนี้ก็ถึงแล้วเราอยู่ศูนย์อะไรนะพี่แจ็ค
แรมแรม
ศูนย์ ไคสเลอร์ อันแรกเลยก็จะเป็นกระบะพี่แจ็คเขาอยากดูกระบะ
Take a look at the top.
What at trucks?
The
Yeah.
yeah, the Ram uh Ram one one thousand five hundred.
Okay, new?
Uh not yeah, either one.
New or used?
And I wanna take a look.
Okay. Okay.
Mm.
What kind of budget were you wanting to be in? Do, I mean, do you need four-wheel drive or
Ben Dawson to the service lane. Ben Dawson to the service lane.
อ๋อ
did you want leather or
I'm I'm not really don't know yet. I'm just wanna take a look and do the searching. Yeah, yeah.
Okay, come on in.
นี่เขาก็
เนี่ยแม่ง
จริงๆเราจะเดินดูเองแต่ก็ส่วนใหญ่มา dealer มันก็จะลากเข้า ลากลากเข้ามา
ลากเข้ามาเสร็จไหม
ลากเข้ามาก่อน นี่เขาก็พาเดินดู
Like V six and V eight on the one fifty-two.
นี่เขาก็จะมี
You cannot the deal.
Dodge อันเนี้ย Dodge Ram ก็มันจะมีหลายรุ่นแล้วก็จะมีที่นี่ก็จะมี อ่า Jeep Chrysler เนี่ยมี จี เอ็ม ซี ด้วย จริงๆพวกนี้มันน่าจะเป็นแบรนด์เดียวกัน ก็คือเหมือนเป็นบริษัทผลิตที่เดียวกันเนี่ยก็จะมี จี เอ็ม ซี กระบะมี Jeep อันอันนี้อันนี้ไม่ใช่อันนี้พวกคนมา trade ก็ เนี่ย รถ truck ที่นี่มันก็จะค่อนข้างจะไซส์ใหญ่ถ้าเทียบกับคนใหญ่มาก เครื่องเป็นพันห้าแต่พันห้าพวกนี้มันน่าจะเป็น เนี่ย เออไม่ใช่ไม่ใช่เป็นชื่อรุ่น ห้าจุดเจ็ด เครื่อง ห้าจุดเจ็ด นี่คือก็น่าจะ วี แปด กินน้ำมันแบบ แบบเหมือนกิน กินน้ำเลย นี่ดอชเอาเขาเดินไปไหนกันแล้วอ๋ออยู่นี่ นี่ก็จะมี อ่า Charger Dodge Charger นี่น่าเป็นพวกมือสองที่เขาเอามา มาเดี๋ยวที่นี่เขาจะมีมาแลกมา trade เนี่ยอันนี้ Charger เป็นตัวตัว low นี้ ราคา สองหมื่นเก้า ตัว low นะ แต่ถ้าเป็น เอส อาร์ ที ก็น่าจะมีห้าหมื่นหกหมื่น โชว์รูมขายรถที่นี่มันก็เขาเขาจะไม่ได้จอดในห้องแอร์เหมือนบ้านเรา อันนี้เขาก็จะโชว์อย่างนี้เลย ในออฟฟิศไม่มีรถ จอดตากแดดอย่างนี้เลย โชว์รูมที่นี่เขาเขาจะทำกันอย่างนี้ ดูราคา อันนี้ ซาฮาราจี๊ป
นี่มือสองนั้น
Jeep Wrangler Sahara นี่ เท่าไหร่วะเนี่ย อันนี้มันมือสองฮะ
เออมือสอง
วิ่งวิ่งมาสองหมื่นไมล์ อ้าว ราคาอยู่ไหนวะเนี่ย
ไม่บอกราคา
เครื่อง สามจุดหก แปด speed ออโต้ แปดเกียร์ ระหว่างรอก็ให้ดูคันนี้ นี่ Dodge อ่า Charger น่าจะเป็นตัวท็อปนะ เอส อาร์ ที เอส อาร์ ที ตัวท็อป เมื่อกี้ที่ดูไอตัว ตัว Charger ธรรมดานั่นจะราคา สองหมื่นเก้าพัน อันนี้อันนี้ เจ็ดหมื่น นี่ หกหมื่นเก้าพัน น้ำมัน สิบห้า ต่อแกลลอน เจ็ดร้อย horsepower
That's one hundred seventy-seven horsepower per door.
ให้ดูรอบๆครับเขาบอกเจ็ดร้อยม้า หน้าตาก็
You get two.
ใช้ได้
Get one red, one blue.
ให้ดู ข้างใน ไม่รู้เห็นป่ะข้างในก็ ลดราคา เจ็ดหมื่น ให้ดูข้างหน้า
ก็สวยเลยนะ
รถเมกันมันทำแบบ ยังไงอะ
มันไม่แบบ
มัน
เต็มสูบอ่ะ
เจ็ดหมื่นมันราคานี้แม่งแม่งซื้อ
มันมันน่าจะได้เต็มกว่านี้นะ
แม่งซื้อพอร์ตได้อะแล้วโดยโดยที่ข้างในแม่งคนละเรื่องเลย
อืม อืม
เพราะราคารถที่นี่มันเจ็ดหมื่นแม่งซื้อ ซื้อปอร์เช่ได้อะ อเมริกันแม่งชอบแบบม้าเยอะๆอะไรเงี้ย
ดูไอ้นั่นดีกว่าเทสลาดีกว่า
<laughs> ดูดีก็ได้
ดูดูอย่างนี้แม่งดูแบบ
ไอ้พวกนี้มึงดูกองแงงที่หายเลย
มันดูแบบ ไอ้เหี้ยเราเราแม่งไม่ได้อยาก ไปคุยเรื่องตัวเลขไปคุยเรื่องรายละเอียดที่อะไรขนาดนั้นน่ะ
ก็ต้องมาดูตัดสินใจก่อนนะ
เราอยากอยากดูรถเฉยๆอ่ะ
ไอ้พวกนี้มันชอบดึงอยู่แล้ว
เออ
ดึงดึง
อยากให้มันเข้าไปนั่งคุยนั่งนู่นดูเยี่ยม เนี่ยกูไอ้เหี้ยถ้ากูมาคนเดียวนะโคตร
โดนดึง
โคตรหน่อยเลยไอ้เหี้ย
<laughs> เป็นชั่วโมงอะเลยกลับบ้านไม่ได้อะ
Okay. Okay. That'll work.
Yep.
Thank you เป็นเป็นมุกที่มันก็คงเจอทุกวันอะ มันก็รู้ว่าไอ้พวกหานี้แม่งไม่กลับมาหรอก <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาแล้วครึ่งชั่วโมงมันก็รู้อยู่แล้วแม่งเจอทุกวันอะป้าว่าเนี่ย โชว์รูมแรกผ่านไปมี กระบะมีอะไรแต่ยังไม่ค่อยน่าสนใจฮะ แล้วก็มีสถานีต่อไปก็น่าจะเป็น เทสลาป่ะ
ดูเทสลาดีกว่า
ก็เดี๋ยว search ดูว่ามันใกล้ไกลขนาดไหน ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับ จะมาศูนย์เทสลา เขาเปิดอยู่ในห้าง แล้วก็
คนละอย่างกับเมื่อกี้เลยนะ
มา มีมีตัวเลือกในใจไว้อยู่ ก็ไอกระบะที่เราคุยไว้
Cybertruck แต่ออกแต่ออกปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะ
แต่มันยังไม่ออก
เห็นเห็นเขาบอกมันมีคนที่เมืองไทยเอา Tesla Model สามเข้าไปนะ แม่งจ่ายภาษีภาษีเบ็ดเสร็จอยู่ที่สี่ล้านกว่าสี่จุดสี่มั้ง
คันสี่ล้าน
แต่
แต่แต่บ้านเรามันก็ราคานั้นไม่ใช่เหรอรถ
ถ้า แต่แต่ convert ของที่นี่แม่ง convert เป็นเงินเงินไทยแม่งประมาณล้านต้นๆอย่างเงี้ย
เพราะว่าเดี๋ยวมันน่าจะ drop ลงนะ เพราะมันเหมือนมันจะอยากให้คนใช้อ่ะ ผมได้ได้ข่าวมา
ที่เมืองไทยอะนะ
ใช่
Man, shout out for the all whites real quick.
อ๋อ
It's free to try. Let me show you.
<laughs> Thank you. นี่เขาจะมีพวก บ้านเราเนี่ย พวกพวกนี้ก็จะเหมือนแบบเหมือนตะวันนาสมัยก่อน ล็อกแขนแล้วก็ขายขายแผ่นซีดี
โอ้ว่ะโอ้ว่ะ
อะไรนะขายกันรุ่นเดียวกัน คือวิธีการก็คือเดินทำทำเป็นพูดพูดไม่รู้เรื่องเลย ถ้าเจอละเทสลาอยู่ตรงนู้น
เออชั้นสองชั้นสอง
เทสลาจะอยู่ โอ้อยู่ข้างหลุยส์วิตตองด้วยนะ มันมาเปิดอยู่ในโซนแบบหลุยเลยเพื่อทำให้แบบ แบรนด์มันแบบ ดูดูมีคลาสหน่อยดูมีราคา
ดูดูมีราคานะ
นี่เจอถึงแล้วนะครับ ถึงแล้ว
You guys been in the showroom before?
No, it's like first time.
No, I don't.
Okay, well, welcome. This is our new Model Y. Don't know if you've seen Model Y before. Uh, and then the one back here, this is kind of its, its big brother.
No.
They're both crossover S U Vs. It's Model X. It's, our, it's one of our flagship cars.
Uh-huh.
Mm-hmm.
Yeah.
Do you have Model three
We do have Model three. Both of our sedans, they're downstairs in, yeah, they're in our demo area though.
downstairs? Uh-huh.
Yeah. So if you're interested in seeing one, you can even drive it if you want.
Yeah. Could I? Could we
Yes?
take a look at Model three and let's see what
Yeah, of course. Mm-hmm.
เขาให้ลองได้ ก็ พี่แจ็คอยากลองลองได้เลย
มาแล้วก็ลองดู
นี่ก็เดี๋ยว ให้ดูนิดนิดหน่อยหน่อยๆ ก็ ที่รู้ๆกันมันก็จะน่าจะ ก็จะล้ำๆหน่อย ดูคันขาวแล้วกัน เมื่อกี้มันมองข้างในไม่เห็น เนี่ยภายในมันก็จะประมาณ มีจอเหมือนเหมือนเป็นจอ iPad
Yes, I do.
สแกน ไอ ดี อยู่ คือก่อนที่เขาจะให้ลอง Test Drive เนี่ย คือเขาก็จะ ให้เซ็น
Where are you Tesla research?
โชว์ใบขับขี่ ให้เซ็นแล้วตอนนี้มีคำถามคำถามก็เหมือนคำถามแบบสอบถามว่า เนี่ยเขาถามอยู่ตอนนี้ก็คือ
And then did you know that we do trade-ins?
อ่า รู้จักศูนย์นี้ เทสลาจากไหน มีความสนใจมาจากอะไรอะไรอย่างเงี้ย แล้วชอบ ใช้ชีวิตแบบไหน คือเขาพยายามจะหา
You have your insurance card?
รถที่มันเหมาะ เหมาะกับตัวเราที่สุด โดยที่ว่ามีรุ่นนั้นรุ่นนี้ budget คืออันนี้มันเป็นโชว์รูมอยู่ในห้างชั้นบนนะคือเขาบอกว่า จะมีรถอยู่ข้างล่างก็คือไปลอง test ได้ ก็นี่จะประมาณนี้ เมื่อกี้นี้คือเราเขาบอกทางเราแล้วก็เราไปลอง test เอาเอง แต่คือ เราก็จะ
Tesla is uh, that
make sure ว่า
they coming
รถแม่งใช้ยังไง เขาก็ จะมีวิดีโอ
next year, late next year, that what
วิดีโอให้ดู
that the easy.
Yeah.
<laughs>
You
Yeah.
to, get to uh, turn it off, you just walk away.
So just park when we test drive, after test drive, come back at the same spot and park at the same spot.
Yeah.
And that's it. Walk out.
Yep. Just
Oh.
With this.
get out and come back up.
โอเค
Okay.
ง่ายกันอย่างนี้เลยเหรอ
ตอนนี้เขาปล่อยเกาะ
นี่ลูกกุญแจ
ปล่อยเกาะเราเรียบร้อย คืออันนี้คือกุญแจของมัน กุญแจมันก็คือเป็นสแกน
เป็น
ยกตัวอย่างได้เลยเนี่ย
แบบขั้นตอนแบบ
เราดูดูไอไอไอศูนย์เมื่อกี้ดิ
เออ
ดูดิ กว่าจะลองรถแม่งกุญแจก็หาไม่เจอนู่นนี่นั่น เราก็เลยออกมาดูไอ้ชิ้นแม่ง
เออ
กี่กี่นาทีอะสิบนาที
มีถึงว่าอย่างนี้อ่ะ
เหี้ยสิบสิบนาทีแม่งให้กุญแจมาเฉยเลย
อยู่ เออ
แล้วแม่งให้เดินไปเองด้วยนะ
เออคือ
กูจอดรถไว้อะ คือคันนี้นะครับ ก็ ก่อนอื่นเลยก็คือ แปะสแกนตรงนี้นั่นแหละ เปิดประตูรถ ไป ไปดู ข้างในเหมือนกับไอไอ เอส ยู วี เมื่อกี้แหละ ไม่ต่างกันเหมือนกัน คืออันนี้เราก็จะดู นี่คือรุ่น Tesla Model สาม ที่เราจะไปลองกัน ไปใช่ไหม
ตรงไหมเหยียบไป
เชื่อว่าเครื่องบินชัดๆอ่ะ แม่งเกิดเครื่องบินเลยเหรอ
โอ้ my god.